พากันฟังเทศน์ทำความสงบ <coughs> ทำความสงบเสียก่อน จึงค่อยฟังเทศน์ สงบมันจะได้ยินอะไรว่างั้น ถ้าสงบมันจะได้ยินอะไรหากมีปัญหาถาม มันหาได้ยินเนื้อแหละ มันไม่สงบเต็มที่หรอก มันไม่ถึงอัปปนาจนกระทั่งไม่ได้ยินอะไรเลย ขอให้ทำความสงบอยู่ ในใจแห่งเดียว มันจึงจะ ฟังเทศน์จึงจะได้ค่อยได้ความ <coughs> พุทธศาสนานี้ สอนถึงใจ ไม่ได้สอนถึงคนอื่นไกล ศีลสมาธิปัญญาก็สอนใจนั่นแหละ วิรติคืองดเว้น จากโทษนั้นเรียกว่าศีล สมาธิคือสำรวมใจ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ส่วนปัญญาเกิดจาก การสำรวมมันสำรวมอยู่เต็มที่แล้ว เมื่อจิตสำรวมเต็มที่แล้วมันมีรัศมีเปล่งออกไป จึงสว่างกว้างออกไป มันตัวปัญญามันเกิดจากสมาธิ ถ้าหากไม่มีสมาธิ มันไม่เบ่งเสียงมันไม่เบ่งรัศมี มันออกไปนอกๆแล้วมันเศร้าหมอง ไปเห็นสิ่งต่างๆไปคิดนึกถึงเรื่องต่างๆให้เศร้าหมอง ให้มัวหมองในใจ ให้กลุ้มใจ ให้เดือดร้อน ถ้าไม่ทำความสงบเองนะ <coughs> เหตุนั้นศาสนานี่สอนถึงใจทั้งนั้น กรรมฐานท่านทำไมยังสอนถึงใจก็สอนถึงใจแล้วสิ พุทธศาสนาก็ยังสอนถึงใจ ไม่ใช่แต่กรรมฐานอย่างเดียว พุทธศาสนาทั้งหมด สอนถึงใจอันเดียว <coughs> มันต้องมีจุดสำคัญนั้นหนึ่งไว้ เรานับถือพุทธศาสนาให้เห็นจุดตรงกลางอันตรงไอ้ตรงกลางอันตรงนั่นน่ะตรงใจนั่นน่ะ <coughs> มันออกไปจากจุดอันนั้นน่ะ เหมือนกันกับว่า เราจะทำการทำงานอะไรต้องมีความประสงค์อันหนึ่ง มุ่งหมายอันหนึ่ง จึงค่อยทำ จึงค่อยเป็นหลักฐานมั่นคงลงไปได้ อย่างข้าศึก เราเรียกว่าเรามาไปจนข้าศึกเดี๋ยวนี้ เราต่อสู้กับข้าศึกของเรา ที่มันลุมล้อม ผจญอยู่ทุกเมื่อ โดนตั้งตัวไม่ติด เหตุนั้นจึง ทำหลักให้มั่น คือตัวสมาธิ สมาธิคือแปลว่า จิตเป็นหนึ่งแนวเป็นอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวในที่นี้ คำเรียกว่าสมาธิ จะพิจารณาอะไรก็เอา ให้มันสู่อารมณ์เดียวแล้วเป็นสมาธิทั้งนั้น แม้มัน แยกออกไป ในอารมณ์ต่างๆ อย่างเราพิจารณากายคตา พิจารณากายนั่นแหละ <coughs> แยกแยะกายนั้นออกไปเป็นธาตุสี่เป็นน้ำไฟลม แล้วก็มีอีกคู่น้ำอีกตอนหนึ่ง คู่เล็กๆคราวนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่เท่านี้หรอกไม่ใหญ่เท่าอันเดิม นี่เรียกว่า ค่ายคูประตู ไอ้ประตูนั้น อย่างประตูชุมพล ที่เราเห็นอยู่ โคราชแต่เขาทำลายหมดแล้ว คือเขาทำวงล้อมรอบ วงกว้างออกไปประตูนะ มีกำแพงล้อมรอบ <coughs> เวลาข้าศึกศัตรู เข้ามามันต้อง พวก อยู่ในกำแพง จะต่อสู้เขามันต้องขึ้น บนกำแพง บนกำแพงเป็นช่องเล็กๆเล็กๆขึ้นบนกำแพงยิงปืนไปใส่พวกข้าศึก ข้าศึกนั้นซึ่งจะ เข้ามาถึงกำแพงนั้น มันต้องข้ามคูสองแห่ง ข้ามคันน้ำไอ้คูน้ำสองแห่งแล้วก็คันคูหนึ่งกว่าจะมาถึงกำแพงใหญ่ เขาก็ยิงกัน ตรงนั้นกว่าที่ข้าศึกจะมาถึงกำแพงมันต้องสนุกยิงแล้ว แต่พวกยิงก็ไม่มีไม่หวังที่จะยิงถูกหรอก ถูกของพวกอยู่ภายใน อันนี้เรียกว่า ค่ายคูประตูหอรบ ในสมัยโบราณ ท่านทำอย่างนั้น เมื่อมีค่ายคูประตูหอรบครบบริบูรณ์อย่างนั้นแล้วยากนัก ซึ่ง ข้าศึกจะบุกให้แตกสลาย เพราะเหตุใด เมื่อออกไปจนข้าศึกนั้นจะต้องสะสมกำลังมาเพียงพอซะก่อน อยู่ภายใน กำลังเพียงพอถ้าแก้วทหารเนี่ยเสร็จสับทั้งศาสตราวุธ เสบียงอาหารครบบริบูรณ์แล้ว ออกต่อสู้ คือออกนอกกำแพง ต่อสู้ข้าศึก คันหากว่ากำลังเราอ่อน กำลังเราน้อยกลับเข้ามาสู่กำแพง ปิดประตูไว้ค่ายคูประตูหอรบรักษาไว้ให้ดี อย่างนี้เรียกว่า ข้าศึกทำลายไม่ได้ ท่านอุปมาเปรียบอย่างนั้น <coughs> เพราะที่เราประจนข้าศึก คือทำสมาธิให้แน่วแน่ ทำสมาธิให้เป็นหลักปักให้มันมั่น เรียกว่ามีค่ายคูประตูหอรบ ถ้าหากว่า มีกำลังเพียงพอ เรายังค่อยต่อสู้กับผจญกิเลสต่างๆอย่างความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมา มานะทิฏฐิเกิดขึ้นมา แล้วก็จนต่อสู้ก็สู้ด้วยอาการอย่างไรสู้ด้วยอาการที่พิจารณา อย่างมันโลภโลภไปทำไมได้อะไรมา มันได้ มันความโลภมันไม่พอ ความอยากได้ไม่พอ คันอยากได้ไม่พอนั้นได้มาทำไม ได้มาก็มาเลี้ยงร่างกายร่างกายนี้ มันเลี้ยงไว้แล้วมันจะเป็นอะไรต่อไป มันจะต้องตายต้องแตกต้องตายสลาย ตายเป็นอะไรเป็นดินน้ำไฟลม เราได้มาได้มาได้ได้ดินน้ำไฟลมมาผสมมา ประสาน เรื่องอันนี้แหละ ไม่ให้มันแตกไม่ให้สลาย ก็เอาดินน้ำไฟลมมาบำรุงดินน้ำไฟลมอันนี้มันก็แตกสลายเท่าเก่า ก็เป็นดินน้ำไฟลมของเก่า ก่อนวันบำรุงแล้วก็เป็นดินน้ำไฟลมอันนี้ก็ตัวดินน้ำไฟลม มันก็ไม่เห็นมีอะไร มันโกรธแล้วค่ะนี่ มันโกรธอะไร โกรธคนนั้นคนนี้ สิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจ พอคนนั้นก็มันจะต้องแตกต้องสลายต้องตายเราก็ต้องแตกต้องตายต้องสลาย มันเลยไม่มีอะไรกัน ไปโกรธเฉยๆโกรธไม่มีอะไรมันก็ มันก็ปล่อยวาง ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรไม่เห็นมีของมั่นคงอะไร ของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดของมันนั้น มันโกรธมันก็ต้องตาย คนนั้นก็ต้องตายเหมือนกันกับเรา มันหลงหลงมัวเมาประมาท มันก็เหมือนกัน อันนั้นเรียกว่าต่อสู้ กิเลสต่างๆ เมื่อต่อสู้กิเลสต่างๆอันที่ มันกำเริบ ทำให้จิตเราฟุ้งเฟ้อสงสัยไปด้วยประการต่างๆนะ มันสงบลงไปได้ ระงับสงบลงไปได้ ด้วยใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ ถ้าใจไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิมันก็เลยเตลิดเปิดเปิงไป ไม่อยู่คงที่ จิตใจนั้นกำเริบฟุ้งฟุ้งซ่านต่อไป อันนั้นเรียกว่า แพ้เขา เหตุนั้นแพ้เมื่อแพ้เราต้องเข้ามา สู่พระนคร คือตัวสมาธิ แบบนี้แหละโบราณท่านบอกว่า ไอ้ ประจนกับข้าศึกมันต้องมี ที่ตั้งให้มั่นคือกำแพง รักษาประตูให้มั่นคือกำแพง เมื่อมีกำลังมั่นแล้วค่อยออกต่อสู้ต่อไป ถ้าคนใด ปฏิบัติฝึกหัดสมาธิ ให้มั่นคงถาวร และไม่ต้องเกี่ยวเนื่องถึงเรื่อง อื่นๆล่ะไม่ต้องอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากเป็นโน่นเป็นนี่อันนั้นนั่นตัวกิเลสเกิดขึ้นมาแล้ว อันนั้นไม่ไม่ตั้งมั่น ยังไงจะตั้งมั่นลงให้แน่แน่วแน่ให้เอาให้ตั้งมั่นให้แน่วแน่ให้เต็มที่เสียก่อน เนี่ยมันยังค่อยไปเองมันยังค่อยเกิดเองครับ คือจิตใจอันหนึ่งจิตอันหนึ่งที่อาตมาพูดนั่น จิตคือผู้คิดผู้นึกมันออกไปจากใจ ใจนั้นมันไม่คิดไม่นึกมันมีความรู้สึกเฉยๆรู้สึกตัวเฉยๆแต่ไม่คิดไม่นึก เราไปส่งสายตามจิต ที่มันคิดมันนึกไม่มีที่สิ้นสุด เหตุนั้นเรียกว่าให้ย้อนกลับคืนมาหาใจคือตัวกลางๆวางเฉยๆอยู่ไม่คิดไม่นึก แล้วก็สงบ <coughs> ได้สงบชั่วคราวก็เอา ในขณะที่เรากลับมาหาตัวกลางๆมันสงบชั่วคราว มันไม่สงบเต็มที่ ถ้าอยากจะสงบเต็มที่ ต้องออกต่อสู้อย่างที่อธิบายให้ฟัง คือจิตที่มันคิดเหมือนนึก พิจารณา เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นสภาวะลง สภาพตามเป็นจริงแล้ว หมดลาภขาบ แล้วเข้ามาอยู่คงที่มาอยู่ที่ตัวตัวใจเป็นกลางนั้น เดี๋ยวนี้เราทำ เรายังไปจนต่อสู้อยู่ ยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ เราต้องหัดให้เห็นตัวกลางอยู่เสมอ ให้เข้าถึงตัวกลางอยู่เสมอเสมอ ที่จะเอาชัยชนะได้ก็เอาตรงนี้แหละ <coughs> ตัวกลางนั้นถ้าหากจะรู้เห็น อยากจะรู้เห็นตัวกลาง ถ้าไม่รู้เห็นตัวกลางก็ไม่ไม่ทราบว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนกัน <coughs> ชนะแล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปไว้ตรงไหนกัน ถ้าอยากจะเห็นตัวกลาง อาตมาอธิบายให้ฟังอย่างใกล้ๆอย่างตื้นๆนี่แหละ เรากั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง เท่าที่ลมหายใจกั้นลมหายใจน่ะมันอยู่นานไม่ได้หรอก อันลมหายใจนั่นน่ะมันกั้นปุ๊บลงไปนั่น หยุดนิ่งเลย ไม่มีคิด ไม่มีส่ง ส่งหน้าส่งหลังไม่มีทั้งนั้นน่ะ อยู่เฉยๆ แต่ว่าความรู้สึกก็มีอยู่ รู้สึกว่าเฉยๆจะมีอยู่ อันนั้นตรงกลาง เมื่อคิดนึก มันก็ส่งออกไปจากนั้นน่ะ คือตัวจิตอันนั้น จะไปตามมันหรือตามจิต ตามนั่นคือว่า ตามจิตนั่นคือเหมือนกับคนตามรอย งัวรอยควายน่ะ รอยเท้าคนนั่นเป็นต้น ตามไม่เห็นหรอก มันต้องสะกดเอาตรงนี้เอง มันตรงใจเป็นกลางนี่เองจึงจะเห็นตัวจิต ตามคือว่าคือว่าหมายความถึงตามรอย ไม่เห็นตัวยังค่อยตามไป เห็นแต่รอยยังตามไป ถ้าเมื่อสะกดเอาตรงนี้อ่ะ มันตรงที่เป็นกลางๆเนี่ยไม่ต้องไปตามมันเลยเห็นตัวเลยคราวนี้ ท่านเห็นตัวแล้วแล้วคราวนี้ <coughs> มันคิดแล้วคราวนี้ มันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันวุ่นมันวายสารพัดทุกอย่างเห็นตัวมันแล้วคราวนี้ มันออกไปจากนี้ คิดนึกสงสัยวุ่นวายสารพัดทุกอย่างมันก็ออกไปจากตัวนี้ต่างหาก ไม่ต้องไปตามนะ สะกดเข้ามานี่เลย อยู่คงที่ เอาใกล้ๆอย่างนี้แหละ หัดให้มันชำนิชำนาญหัดให้มันคล่องแคล่ว ไม่ใช่หัดวันเดียวแล้วเป็นสองวันสามวันแล้วเป็นเท่านั้นไม่ไม่ใช่ หัดจนชำนิชำนาญตั้งกี่ปีกี่ปีก็สุดแล้ว เรามา ชำระตรงนี้แหละเรื่องจิตแห่งเดียวตัวนี้แหละ กี่ปีกี่ปีมันก็ชำระตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปชำระที่อื่น แต่มาจึงว่าของเก่า ไม่ใช่เอาของใหม่ ของอื่นทั้งหมด หรือของภายในทั้งหมดของภายนอกทั้งหมดของเก่าทั้งนั้น พระพุทธเจ้าเทศนาของเก่า คิดคิดดูสิ อันมันคิดมันนึกมันคิดไปอะไร มันไปไหน แต่ไปแนวเก่านั่นแหละเรื่องเก่านั่นแหละ <coughs> คิดกับลูกกับหลานคิดกับการทำงานคิดกับบ้านกับเรือน คิดสงสัยกับหมู่กับเพื่อน คิดกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ คิดของเก่าอ่ะเนี่ย คิดไปแล้วก็ลืม มาที่เก่ามาที่หลังก็ของเก่านั่นแหละ เราชำระก็ชำระของเก่านี่แหละไม่ชำระอื่นไกล จึงว่า ทำหลักให้มันมั่น คือว่าตัวผู้รู้ ผู้ที่เป็นกลางๆนะผู้รู้ผู้รู้อยู่นั่นนะให้มันมั่นให้เป็นหลักไว้ เราจึงตั้งใจชำระ แล้วของเรานี่มันค่อยหายค่อยจางไปเอง ไม่ใช่ทำ วันนี้แล้วแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องทำอีกอย่างนั้นไม่ได้แล้ว ผู้ที่ตังพมจริยังกตังกนิยังที่ท่านพูดนะนะ จิตอื่นแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วทำหมดแล้ว ทำจิตเจ็ดธุระแล้วไม่ต้องทำอีก อันนั้นเป็นคนขี้เกียจหรอก ชอบใจเหลือเกินนะนะ ความเป็นจริงท่านผู้วิเศษ ท่านไม่ได้ประมาท จะเป็นนิ่งนอนใจได้ยังไง เมื่อเห็นแล้วยิ่งชัดเจนยิ่งรู้แจ้งเห็นจริงเขาแล้วยิ่งขยันหมั่นเพียร ยิ่งไม่ขี้เกียจขี้คร้าน นั่นฟังท่านพูดง่ายเหลือเกิน เลยสำเร็จมรรคผลนิพพานนั้นไม่ต้องทำอะไรจิตทั้งปวงหมดละ ทิ้งหมดไม่ต้องเอาอะไรทั้งหมด ชอบอย่างนั้นใครก็ชอบทุกคน ลองคิดดูไม่ทำ จะทำอะไรคราวนี้อยู่เฉยๆอย่างสมมติว่าได้สำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วไม่ทำอะไรทั้งหมด จะไปอยู่ไงล่ะครับ ลองคิดดู การยืนการเดินนั่งนอนไม่ใช่ทำเลยไม่ใช่การกระทำเลย หรือไม่คิดไม่นึก การที่ไม่คิดไม่นึกมันจะเป็นได้ยังไงคนเรา มันเป็นไปไม่ได้ ท่านคิดท่านนึกท่าน พิจารณาธรรมะของท่านต่างหาก มันไม่เหมือนปุถุชนคนคนเราธรรมดา คิดเป็นธรรม นึกเป็นธรรม แล้วมันลงที่สุดถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา มันหมดหนทาง มันมันถึงที่สุดแล้วก็หมดหนทาง <coughs> มันเห็นที่สุดไม่เห็นที่ที่หมดที่สิ้น มีพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ <coughs> อันนี้อธิบายอาตมาอธิบาย เอาเท่านี้แหละ เอาละ หัดสมาธิ เรียกว่า หัดทำสมาธิภาวนา จะนั่งพับเพียบก็ได้หรือนั่งไหนก็ได้ แต่ทางถนัดที่สุด คือว่านั่งสมาธิ ขัดสมาธิดีกว่า เมื่อนั่งสมาธิ เราต้องกำหนดเอาอันใดอันหนึ่งเป็นอารมณ์ จะเอาพุทโธก็ถนัดใจพุทโธก็เอา ถนัดอนาปานสติก็เอา ถนัดยุบหนอพองหนอก็เอา หรือสัมมาอรหังก็เอา อันใดอันหนึ่ง ให้เป็นอารมณ์ ให้เป็นปริกรรม คำว่าปริกรรมในที่นี้นั้น ให้นึกอยู่เสมอให้นึกให้อารมณ์ ให้อยู่กับอารมณ์เดียว อย่างว่า อานาปาสติ ไม่ใช่แต่อานาปาคือลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ให้จิตแน่วอยู่ในลมมันนั้น เอาจิตพร้อม จิตพร้อมในขณะลมหายใจเข้าออก หายใจออกหายใจเข้าให้อยู่เฉพาะนั่นนะ ที่ท่านว่าไปหายใจสั้นหายใจยาวอะไรต่างๆมันยืดยาวไม่ต้องเอาหรอกนะ เอาอันเฉพาะนี่แหละลมหายใจให้หายใจเข้าหายใจออกเฉพาะ ตรงปลายจมูกเท่านั้นนะ เห็นอยู่นั่นน่ะ หายใจเข้ามาหายออก หายใจออกหายใจเข้ามันก็ตาย นี่มันลงถึงความตาย อานาปานสติลงถึงความตายเลย คันมันตายไปไหนแล้ว ตายนี่ก็หมดเรื่องสังขารร่างกายหมดไม่รู้สึกอะไร มีแต่ลมเท่านั้นน่ะ ลมแล้วก็หายไป ในเวลามัน เป็นสมาธิจริงจัง ลมนั้นก็หายหมดไม่รู้สึกตัว นี่พิจารณาลมหายใจเข้าออกเป็นอย่างนี้ พิจารณาให้เห็น ผู้ตาย อะไรมันตายมันตายเป็นอะไร กายนี่มันของแตกของตาย เดี๋ยวนี้มันก็ ตีงตัวได้อยู่กระดุกกระดิกได้อยู่ มีลมหายใจเข้าออกคำว่าลมหายใจ เข้าแล้วมันหายใจออกมันก็ดับสูญไป มันก็เย็นมันก็ ไม่พกบวมขึ้นมามันอืดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็เปื่อยเน่าไป ละลายไป มันก็ไปเป็นดินน้ำไฟลมของเรานั่นแหละ มันเกิดมันเกิดมาจากไหนหรอ มันก็มาจากดินน้ำไฟลมของเรานะ มันเลยหมดอันที่อานาปานสติเลยหมด เลยพิจารณาเลยเป็น เป็นธรรมไป <coughs> จิตมันเข้าถึงธรรมแล้วค่ะนี่ มันสงบเข้าถึงธรรมแล้ว อยู่นิ่งเฉย หัดสมาธิต้องหัดอย่าง การว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเท่ากันนั่นแหละ ไม่มีผิดแปลกอะไรกันหรอก <coughs> พุทโธดีหรือว่า อานาปานสติยังถูกนิสัย หรือว่ามรณาสติยังถูกนิสัย อะไรต่างๆอสุภกรรมฐานยังถูกนิสัย ไปหามัวแต่ ค้นคว้าหายถูกนิสัยของตน เลยไม่ถูกสักที พิจารณาอานาปานสติจะหมดเรื่อง ของกรรมฐานทั้งปวงเลยลงความตายแล้วหมดเท่านั้นแหละ กรรมฐานทั้งปวงหมดอยู่ที่ความตาย อารมณ์ความตายมันปล่อยวางหมด มันก็ว่างเปล่า มันก็ลงถึง หลักอันที่พูดตะกี้นะว่า เข้าถึง ความเป็นกลาง จิตก็นิ่งแน่วเป็นสมาธิ อันนี้เรียกว่าหัดสมาธิ เอาทำกันเลย บางคนจะสงสัยว่า ทำไมยังต้องพิจารณาอาหารและปฏิกูลสัญญา มันไม่ใช่กรรมฐาน ความข้อนั้น เฉลยว่ากรรมฐานเหมือนกัน ข้อที่เข้ามาสู่กายของเราเป็นกรรมฐานทั้งหมด เราพิจารณาถึงเรื่องอาหาร เป็นของเลี้ยงชีวิตของเรา มันปลนปลือชีวิตให้เป็นอยู่ อาหารนี่ ปุคคาลันตังปะคาลันตังไหลออกไหลเข้าอยู่อย่างนั้น คือไหลเข้าทางทวารปาก มันก็ไหลออกไปทวารหนักทวารเบา ถ้าจะเปรียบเหมือนกับ ของที่ตกลงไป แล้วก็ไหลไปตามแม่น้ำ มันอยู่ในร่างกายของเราจึงค่อยพิจารณา อันที่เนื่องด้วยกาย เป็นกรรมฐานทั้งหมด ถ้าเราเป็นกรรมฐานแล้ว คือเราพิจารณากายนี่แหละ จิตเราอยู่แล้วอยู่คงนี่คงที่แล้ว ไม่ไปไหน เป็นกรรมฐานเหมือนกันทั้งนั้นนะ เกิดสลดสังเวชได้ กายของเราเนาะเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องเลี้ยงดูผู้เสือ ให้อาหารการกิน จึงค่อยอยู่ได้ <coughs> ต้องทนุถนอมเลี้ยงดูทุกขณะ ทุกทุกวันทุกวัน แต่ไหนแต่ไรมาเลี้ยงดูอย่างนั้น จนกระทั่ง เจ็บป่วยจนกระทั่งนอนกินนอนนอนอยู่กับที่ ทำมาหากินไม่ได้คนอื่น ก็ต้องมาเลี้ยง อาหาร ถ้าหากไม่มีแล้ว อาหารถ้าหากไม่มาหล่อเลี้ยงแล้ว เป็นตายเลย อย่างไรก็ต้องตาย เห็นนั้นอาหารนี่ค่อยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอเสมอ จนกินไม่ได้กินนิดๆหน่อยๆก็ต้องเอามาให้กิน เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ให้เป็นอยู่ ถ้าไม่ได้กินอาหารก็หมดเรื่องแล้ว หมดเท่านั้นนะ เรามาพิจารณาอย่างนี้ มันเกิดความสลดสังเวช ชีวิตอยู่ด้วยกับสิ่งอื่นๆ ถึงปฏิกูลสัญญาก็จริงแหละแต่ว่าเราต้องอาศัยมัน ของปฏิกูลนั่นแหละ มันอยู่ด้วยของปฏิกูลนั่นแหละ ตัวของเราก็ปฏิกูลแล้วอาหารที่กินไปก็ปฏิกูลเหมือนกันของเน่ากับของเน่าอยู่ด้วยกัน จนกว่าจะแตกสลาย ไม่มีดีมีดีอะไรเราคนเรา เน่าด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่าธาตุสี่ก็ ปรับปรุงมันธาตุสี่อันนี้ธาตุโปกของเขา มาพอกของเขา ให้มันเจริญงอกงามขึ้น มันเติบโตไปหน่อยหนึ่งก็พอได้ ยี่สิบปี ยี่สิบห้าปีก็อยู่ที่ราคานี้ พอกแล้วมันก็ไม่โตขึ้นมาแล้ว สามสิบสี่สิบปีไปแล้วก็มีแต่ ยังหมดจะ เปลืองไป สิ่งที่มีมีอยู่ก็ค่อยหมดค่อยเปลืองไป ในร่างกายของเราเช่นอดเซลล์ต่างๆมันก็หมดก็สิ้นเปลืองไป อ่อนไปทุกวัน จนกระทั่งแก่เฒ่าชรา มันก็ไม่รับอาหารนะคะนี่ สิ่งต่างๆมันหมดไปแล้วเรี่ยวแรงก็อ่อนเพลียไป ให้ผลที่สุดดับแตกสลายลงไป เป็นดินน้ำไฟลมการดื่ม นี่จะยังให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณาเป็นนะเป็นกรรมฐานหมดพิจารณาไม่เป็นไม่เป็นกรรมฐานทั้งนั้น อยู่ที่พิจารณาอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตของเรามันอยู่แล้ว มันสงบแล้วพิจารณาได้ก็ได้ เป็นกรรมฐานหมด ถ้าจิตมันสงบแล้วพิจารณาสูงสุด พิจารณาถึงเรื่องธรรมะอันสูง อย่าง กสิณสิบอสุภาสิบ อนุสติสิบก็ตาม ที่อธิบายมาให้ฟัง มันก็ไม่เป็นกรรมฐานให้ เหตุนั้นจึงว่า ไม่ควรที่จะคำนึงไม่ควรที่จะคิดว่าไม่ใช่กรรมฐาน แท้ที่จริงกรรมฐานนั้นแหละ ที่พิจารณาอย่างนี้ เอาให้พิจารณาเอาสติน่ะคุมจิตให้อยู่ซะก่อน แล้วค่อยน้อมมโนพิจารณาถึงไม่น้อมมันก็พิจารณาเองมันหรอก คุมจิตอยู่แล้ว มันคุมจิตไม่อยู่ไม่เป็น เอาพิจารณาเอา